แว็บแรกเท่านั้นทำความรู้จักโซเฟีย สทอตนางงามสาวกระแสแรง สวยดีกรีไม่ธรรมดา ตกใจทุกแว็บอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเรื่องกระแสร้อนแรงแห่งวงการนางงามเดินสายเลยสำหรับการประกวดธิดาผ้าหมี่ขินประจำปี 2567 ปีนี้ ผู้ชนะที่คว้ามงไปครองก็ได้แก่น้องโซเฟีย สทอตที่อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นประเด็นสะเทือนโซเชียล เนื่องจากความสวยมากจนไปคล้ายกับคนที่คุณก็รู้ว่าใคร แต่เก็บไว้ในใจก็พอ สำหรับนางสาวโซเฟียหรือน้องโซเฟียเป็นลูกครึ่งชาวจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีหน้าตาสวยหวานมาก ซึ่งเมื่อปี 2566 น้องโซเฟียก็เคยชิมรางเข้าประกวดธิดาผ้าหมี่ขินมาแล้วครั้งหนึ่ง ในครั้งนั้นเจ้าตัวสามารถเข้าผ่านสู่รอบ 10 คนสุดท้าย แต่พอกลับมาในครั้งนี้น้องโซเฟียก็สามารถคว้ามงไปครองได้อย่างสำเร็จ ทั้งนี้นอกจากน้องโซเฟียจะสามารถคว้ารางวัลธิดาผ้าหมี่ขิดประจำ 2567 มาครองได้สำเร็จแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปี น้องโซเฟียเดินสายประกวดและสามารถกวาดรางวัลชนะเลิศมาแทบทุกเวทีเลยทีเดียว อาทิเช่น ชนะเลิศนางงามผ้าครามสกลนคร ประจำปี 2567 รองชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดาสองฝั่งโขงประจำปี 2567 ชนะเลิศนางสงกรานต์สุพรรณบุรี 2567 ชนะเลิศนางสงกรานต์พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการปี 2567 ชนะเลิศธิดาบั้งไฟพระธาตุจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2567 ชนะเลิศธิดาเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปี 2567 รองอันดับ 3 ธิดาห่อหมกปากท่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และชนะเลิศธิดาผ้าหมี่ขิดประจำปี 2567 โอ้โห ท่านผู้ชมคะเรียกว่าเธอนั้นกวาดรางวัลไปอย่างมากมายเลยทีเดียว และเธอนั้นสวยมากค่ะหน้าตาละไม้คล้ายกับคนที่เรารู้จักกันทุกคนอย่างมากๆเลยนะคะ และก็เรียกได้ว่าตกใจทุกแวบเลยค่ะ เพราะว่ารอยยิ้มของเธอนั้นเหมือนมากๆเลยค่ะ และจะเหมือนขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพของเธอพร้อมๆกันเลยนะคะ